ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศพิชารัตนโคตร สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทบาตู พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2 วันนี้พวกหนูจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมห้องเรียนในสายชั้นประถมศึกษาปีที่2กันค่ะ ตามหนูมาเลยค่ะ มีห้องเรียนในสายชั้นป .2 ของเรา มีห้องเรียนทั้งหมด 3 ห้องเรียนด้วยกัน มีห้องป 2/1 คุณครูประจำชั้นคือ นางวราคณาพันจันทร์ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันอยู่ค่ะ
เป็นข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์ป .2 หน้าที่ 24 นะคะ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศ อาหาร และน้ำ เพื่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตต่างๆ ต้องการอากาศในการหายใจ ต้องการอาหารและน้ำเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต
ต่อไปผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมห้องเรียนชั้นป 2/2 กันนะครับ ตามผมมาเลยครับ
เจริญเติบโตและตายได้ คนและสัตว์
ห้องเรียนชั้นป 2/2 คุณครูประจำชั้นคือ นางภาวิกานะคะ ตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังฝึกอ่านมาตราตัวสะกด
นักเรียนร้องตามเลยนะติดขึ้นลูก
ต่อไปเป็นห้องเรียนสุดท้ายแล้วนะคะ ตามหนูมาเลยค่ะ ห้องเรียนชั้นป 2/3 คุณครูประจำชั้นคือนางประภา สุพรรณตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังฝึกอ่านอาขยานกันอยู่นะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ พวกหนูจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมรอบๆบริเวณโรงเรียนเทศบาล1ชุมชนประชานุกูลกันอีกนะคะ วันนี้พวกหนูสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย